นี่คือประเทศที่ใครๆก็อยากจะย้ายออกไป ซึ่งมีผู้คนหลายล้านคนพยายามออกจากประเทศเหล่านี้ อันดับที่ 5 คือยูเครน ครั้งหนึ่งประเทศแห่งนี้เคยสงบสุข แต่ในตอนนี้ต้องตกอยู่ในไฟสงคราม ผู้คนหลายล้านคนต้องเก็บกระเป๋าและลี้ภัยข้ามพรมแดน เพียงเพื่อเอาชีวิตรอด อันดับที่ 4 คือประเทศซูดาน ความขัดแย้งครั้งแล้วครั้งเล่า สงครามกลางเมือง การคอร์รัปชัน หลายครอบครัวละทิ้งทุกสิ่งไว้ข้างหลัง เพราะการอยู่ในประเทศแห่งนี้ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป อันดับที่ 3 คืออัฟกานิสถาน การสู้รบนานหลายทศวรรษ ไม่มีงาน ไม่มีความมั่นคง ผู้คนต่างหลบหนี เพียงเพื่อความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเท่านั้น ถัดมาอันดับที่ 2 ได้แก่ซีเรีย เมืองที่ถูกระเบิดย่อยยับ บ้านเรือนถูกทำลาย และประชากรครึ่งหนึ่งของประเทศได้อพยพออกไปแล้ว นี่เป็นหนึ่งในวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และสุดท้ายอันดับที่ 1 ประเทศแห่งนี้เคยร่ำรวยจากน้ำมัน แต่ในปัจจุบันเศรษฐกิจของประเทศพังทลาย ค่าเงินไร้ค่า อนาคตของประเทศหายไป ผู้คนกว่า 7 ล้านคนได้อพยพออกไป ซึ่งเรากำลังพูดถึงประเทศเวเนซุเอลา